ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Blogger Fam นะครับ จากเพจทำไมคนขายของต้องมีบล็อก หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้คุยกันถึงเรื่องการตกแต่ง footer นะของบล็อกนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาเพิ่มเติมอีก สักนิดหน่อยละกันนะครับ ผมว่า เมื่อวานเนี่ยรู้สึกมันยังจะ มีมันยังขาดไปหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมมาดูแล้วเนี่ยมันก็ ยังมีการแบ่งสัดส่วนไม่ชัดเจนนะครับทำให้มัน อาจจะดู <coughs> โทษครับอาจจะดูปนๆกันไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาปรับตรงส่วน footer กันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะครับ ผมก็เข้าไปที่การออกแบบครับ <coughs> ก็ รูปแบบครับเหมือนเดิม นะครับ เสร็จแล้วผมจะเอาตัวเนี้ยนะครับ บทความที่ได้รับความนิยมเนี่ยขึ้นมาไว้ข้างบนหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะให้มันแบ่งสัดส่วนออกเป็นชัดเจนนะครับบันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วเราไปดูบล็อกกันหน่อยครับว่าหน้าตาเขาออกมาเป็นแบบไหน นะผมว่ามันก็ ไอตัวเนี้ยมันช่วยในการแบ่งสัดส่วนว่าตรงนี้นะ คือช่วงของบทความตรงนี้คือช่วงของ footer นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผม <coughs> ตรงเนี้ยมันสั้นไปหน่อย ผมจะเพิ่ม บทความจะมาโชว์หน่อย นะครับ ตอนนี้ผมมีบทความไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะใช้ประมาณสัก 4-5 บทความนะครับ ผมจะเพิ่มไปที่ 3 บทความแล้วกันนะครับ <coughs> นะครับ ดูแล้วก็ <coughs> เริ่ม โอเค ดูดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ผมจะเอา ตัว แฟนเพจมาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมตรงนี้ดูแล้วมันโดนมันเล็กๆ มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ แต่ผมจะตัดไอ้ตรงนี้ออกไป นะครับ ตรงไทม์ไลน์เนี่ยฮะ ให้มันมีแต่เป็นสี่เหลี่ยม <coughs> โทษครับ หรือใครจะเอา วิดีโอจาก YouTube มาใส่ก็ได้นะครับ จากที่ได้สอนไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลย นะครับ แต่นะครับวันนี้ผมจะแนะนำให้เอา ตัวแฟนเพจมาใส่ละกันนะครับ ก็ นะครับไปที่ ไลน์บล็อกเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้นะครับ เป็นเพจที่เราต้องการ นะครับ ก็ paste ลงไปเลย คลิกตรงที่โล่งๆไปนะครับ เขาก็จะสร้างมาให้เรานะครับ เราจะตัดตัวไทม์ไลน์นี้ออกนะครับ แล้วก็แค่ลบตรงนี้ออกแค่นั้นเองครับ ลบออกไป โอเค ได้ละ <coughs> ก็คลิกรับรหัสได้เลยครับ iframe นะครับ copy เหมือนเดิมนะครับ <coughs> มาตรงนี้นะครับ เราก็สร้าง gadget ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผมก็เพิ่ม gadget เข้าไปครับ เป็นตัว HTML นะครับ วางลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกโอเค เราไปดูกันซิว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ว่ามันดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับ ผมจะเพิ่มให้เขาเต็มพื้นที่เลยแล้วกันนะครับเพิ่มเป็น 425 นะครับ ผมก็เพิ่มเป็น 425 2 ที่นะครับ โอเค บันทึก มาเรามาดูกัน โอเค เป็นยังไงบ้าง ผมว่าก็ดูสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ทำให้บล็อกของเราดูเป็นสัดส่วนขึ้นชัดเจนเลยนะครับ ผมแนะนำว่าตรงนี้ถ้าใครมีบทความเยอะๆ อาจจะเพิ่มเป็นสัก 4-5 บทความนะ ก็จะทำให้ดูสมดุลขึ้นหรือว่าดูสวยงามขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้บทความผมมีอยู่แค่ 3 บทความเองนะครับ ก็เลยดึงมาได้แค่นี้ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอมาเพิ่มเติมจากเมื่อวานแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกยังติดใจอยู่ <laughs> นะครับ ลองดูครับว่าอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น YouTube ก็ได้นะ หรือว่าตรงนี้อาจจะเป็น YouTube ก็ได้เอาตรงนี้ออกก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ